เอาล่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมถั่วนะครับผม ชื่อภาษาอังกฤษชื่ออะไรวะเมมิ mitoza นั่นแหละ เป็นการผจญภัยของถั่วครับผมที่จะเข้าดูทเวล ไปลองเล่นเลยดีกว่าชักจะช้าเกินไปแล้ว เอาลูกเจี๊ยบมาได้ไง เอามากินของเราเฉยเลย กินถั่ว อ๋อแล้วก็ออกรูทเวลใช่ปะใช่ปะ เมื่อกี้ผมกดเรื่องใหญ่ไปนะ เฮ้ยมันฟัก โอ้ยเจ๋งอะโคตรเจ๋งอะผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย <laughs> โคตรตอแหลเลย เมื่อกี้ผมกดเรื่องนรกไปนะ จอไข่แล้วจอไข่แล้วผมจะลองกดไอติมดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมีบันไดว่ะ เฮ้ย ร้านไอติม ลอยได้ด้วยเอ้าไปแล้ว เอ้า ฮะ อ่ะ อ่ะ เอ้า แล้วถั่วก็อยู่ที่เดิม ผมว่าแม่งแปลกแปลกจัดเลยเกมเนี้ย กระถางต้นไม้อะ เอ่ม รดน้ำ เบิกบานเฮ้ยสวยสวยตรงนี้ตรงนี้เริ่มมาผมว่าเริ่มมาแล้วผมว่าเริ่มมาแล้วคนดู โบลิ่ง อ้าว เอารูปยิ้มนะเออ เฮ้ย นี่ไม่มีทาสีด้วย เอาสมองเกมนี้มันต้องใช้สมองไงเวลาเล่นอ่ะต้องใช้สมองครับผม เฮ้ย อย่าบอกนะนั่น มีสมองในโบลิ่งผมเลยอยากจะเชื่อ ระหว่างคว่ำหน้ากับคว่ำลง คืออะไรวะเนี่ยกดเลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยปลาทูเต้น what เฮ้ยมีอะไรวะเนี่ยมันเรียกว่าอะไรอ่ะ สมองเอ้าถั่วมาอีกแล้ว เก็บ แล้วก็ไปเหลือแต่ถั่วให้กูโอเคผมเริ่มจับทางได้แล้ว เอาลูกเจี๊ยบเหมือนเดิม อ่ะกิน โอเคลองไข่เล็กบ้างอ่ะ โอเคโอเค <laughs> แล้วก็เอาแครอทขึ้นกับแครอทลง อ่ะเอาไปแกะ ช้างกับเป็ด ช้าง เอ้ย ฮะ ช้างบิน วัดเลยอ่ะอันนี้แม่งงงจัดอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรอ่ะมันคือรูปอะไรอ่ะเออกดไปเถอะ เฮ้ย ปลาทอง ฮันแน่ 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 แม่งเหลี่ยมจัด อ่ะกดแครอทลงมั่ง เฮ้ย กระต่ายมา นี่ เออ เฮ้ยจะเป็นไอ้อะไรวะ อ้าว โอ้โหไอ้ถั่วเวน ไปเอากระถางต้นไม้บ้าง ไป เฮ้ยเป็นแบบไอ้ต้นอะไรวะไอ้ต้นกิ่งแมลงอะ ใช่ป่ะ อ้าว ฮะ แมงมุมแม่งพกกรรไกรด้วยเหรอ อันแน่ ฮะ แล้วบรอกโคลี่มันเกี่ยวอะไรเนี่ย อ้าว อ้าว ที่แม่งแดกเป็นซาซิมิเลย เอ้าไอ้ถั่ว มันกลับมาอีกแล้วไปเลิกไปสวรรค์บ้างไข่กูต้องไปสวรรค์ แน่โอ้เยสเค โอ้โห อ้าวเฮ้ย เชี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห ถั่วมันกลับมาหากูอีกแล้วไอ้คลิปเมื่อกี้โคตรน่าเกลียดเลยว่ะคนดู มาเอากระถางต้นไม้แบบเดิมผมว่าสูตรนี้แม่งได้ โอเค แล้วก็เลิกแมลงวันนี่มันจะได้มีอาหารไงต้นไม้มันจะได้มีอาหารกิน เอ้าไอ้เหี้ยเอาทำไมแมลงวันมันกินต้นไม้ผมอะ <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โหแม่งแยกร่างเฉยเลยเอาอะไรดีเนี่ย เออ เฮ้ย what เอ็ดเค แมงวันแม่งทำพิธี โอ้แม่งเสกถั่วไอสัตว์เอ้ย โอ้โหแม่งเสกถั่วเฉยเลยโอเคครั้งนี้ผมจะเลือกเป็นเป็ดบ้าง แน่เฮ้ยมีน้ำผมว่าแม่งมีแววแล้วมีแววแล้วมันจะพาถั่วไปหาไอ้รูทเวลได้แล้ว สวยสวยสวยไป อะไรอะไรอีกอะไรอีก เอ้ามึงจะพาเป็ดกูไปไหนเอ้า โอเครู้เรื่อง